ใครว่านักเตะที่ไม่มีใจจะไม่มีค่าตัวที่แพงๆกว่าที่คิดไว้เยอะ หลักสื่อท้องถิ่นใกล้ชิดของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายงานว่าเชลซีทีมร่วมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเรียกค่าตัวแพงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ในการซื้อขายปิดดีลเมสันเมาท์มิดฟิลด์ของทัพสิงโตน้ำเงินครามในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งหลายๆสัญญาณบ่งชี้อย่างชัดเจนว่าเมสันเมาท์จะไม่อยู่กับทีมต่อในซีซั่นหน้า และเป็นการเปิดช่องให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจรจาเปิดดีลกันในทันที ซึ่งบอร์ดบริหารของปีศาจแดงยื่นไปครั้งแรกในราคาราวๆ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดห้า พันล้านบาท โดยที่จำนวนเงินที่บอร์ดบริหารของเชลซีตั้งไว้เบื้องต้นในขณะนี้คือ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์หรือราวๆ สามพัน ล้านบาท ซึ่งแน่นอนว่าจะมีการเจรจาเพื่อปิดดีลนี้ในไม่นานนับจากนี้ และเชลซีเองก็ไม่อยากจะเก็บนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้เอาไว้อีกแล้ว เนื่องจากต้องการจะสร้างทีมใหม่ภายใต้การนำของมาริซิโอ โปเชตติโน สำหรับผลงานของเมสันเมาท์ในซีซั่นนี้ทำไป สาม ประตู หก แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบห้า นัดในทุกรายการ ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวมีค่าตัวอยู่ราวๆ หกสิบห้า ล้านยูโร หรือราวๆ สองจุดสี่ พันล้านบาท